เอาเอามาเก้าสูง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแยมส้มโอ
แยม
ขั้นแรกเราก็จะแกะส้มโอให้สะอาด
นี่นะคือส้มโอที่เรากำลังจะแกะ กำลังแกะส้มโอ นี่
ให้สะอาด
อันนี้คือขั้นตอนในการ
เอานัดนัด
ทำส้มโอ
แล้วเปลือกก็ไปใส่
เอาไปได้ไง ผมไม่เอาเม็ดนะ
วันนี้แหละวันนี้แหละ
นี่คือส้มโอที่เรากำลังแกะ
แกะให้สะอาดด้วยนะ
นั่งลง ค่ะ
ไม่งั้นมันจะขม ถ้ามันเหลือผ่าแบบนี้ไม่งั้นมันจะขม
เอามาเอา
สต็อปยัง
เป็นชิ้นๆน่ะ
ยัง อย่าเพิ่งสัก ว้าวต่อ นี่นะ
คุณครู
ฉันรู้ว่านะ เรามีคุณครู
เม็ดมันอะ
เออม่อนยัง
เดี๋ยวไปนะ
เห็น กดแล้วก็บอก
กดแล้ว
ฟังเสียงนะฟังเสียงก่อนมันชัดไหม ชัดนะกูว่าชัดนะ
นี่คือส้มโอที่เราแกะแล้วและจะเอาไปทำแยม
นี่คือส้มโอที่ เปิดดู สองห้าห้าเจ็ดละ
ส่วนผสมของเราก็จะมี
ในรัช
น้ำตาล เกลือ
มันไม่เห็นพี่โอ มะนาวส้มโอ
และก็ส้มโอ
น้ำเปล่า ไม่อะไรพี่ไก่
ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็จะต้มน้ำให้เดือด
ขั้นตอนที่หนึ่ง เราก็จะมาต้มน้ำให้เดือด ขั้นตอนที่สองเราก็จะใส่เนื้อส้มโอลงไป
ใส่ต่ำๆใส่ต่ำๆน้ำมันเด้ง ต่ำกว่านี้ค่ะ
น้องสั้น
ขั้นตอนที่สามแล้วก็จะรินน้ำส้มโอออก
จับปูยา ยาคงลูก พอพอก่อน เอายัง
อืมอืมอืม
เอายัง
อืม
เอายัง เฮสุมาเดี๋ยวมา หยุดเลยอีแอมเอามอนหยุดเลย
ขั้นที่สี่เราก็จะใส่น้ำตาล
ใส่แยมส้มโอลงไปในโหลแก้ว
อาทับไปเอาคนอาทับอาทับ เออมาสิพอเห็น ต้องกับอมไปข้างหลังก็ได้ตัว
โอ้ยเอาไปเนี่ย
มอนมอนมอนขันเสร็จแล้วมึงมาถือเด้อ
เย็นยัง เย็นไหม
มันไม่ร้อนเราก็ไปหามุม
เย็นยัง
งานของเราที่มันแบบเป็นถูกแล้ว
ร้อนที่เห็นไหม
ผลิตภัณฑ์เราไป
อุ้ยพูดตาจังได
ลวกมือไม่เอา ห่อน บอกไอ้ระวังน้ำก่อน
เออพ่ออยู่กับผมเดียว
ใส่กับใส่แนวขวางเนาะส่วน
เอออีผู้
ยายป้อนหลาน
กลุ่มนั้น
ไม่ใช่นี่ใช่นี่ไม่ใช่
หล่นค่ะ
พ่อ
ไว้ในนี้ก็ได้ถ้ามันใส่ไม่หมดก็จะฝืนใส่ไปทำไม
โอ้ยจะเว
ก็จะใส่มะนาวกับเกลือ
ละมุน แต่ขมไปนะ ขมอยู่นะ
อย่ากระโดดแค่กระโดด
ก็ขมอยู่นะ ก็ขมอยู่นะ ตัวตัวได้ชิมหรือยัง
ชิมแล้วค่ะ
ขมไหมตัวเองว่า ขมนิดๆเนาะ อันนี้ทำไมเหลือน้อยอ่ะ
อะไรขึ้นไป
มันเหลือน้อยค่ะ
เดี๋ยวก่อน คือ แต่ละสูตรเนี่ยมันต่างกันยังไงกูถามก่อน เนี่ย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 มันต่างกันยังไงต่างกันที่
คนละพันเหรอ
ทำคนละกลุ่ม
มันส่วนผสมของน้ำตาลเท่ากันไหม
ไม่
เอาแล้วมันต่างกันยังไงคุณถาม
คนละกลุ่ม คนละกลุ่มค่ะ
อ่าเขาใส่คนละกลุ่ม ส้มโอลูกเดียวกันไหม
ไม่
ฮะ
ไหนกลุ่มไหน อันนี้กลุ่มไหน
อันสองอันนี้กลุ่มของหนูก็นัดเก้าโอมค่ะ
อ๋อ เออ มันเหนียวอยู่เว้ย
กลุ่มละสองกระปุก
เปิดดิ
ตัวนี้เพียบไม่น้ำได้เลยใช่ไหม
อร่อยอยู่ค่ะ แต่มันออก
ขอบคุณค่ะที่ชม
ทำไมล่ะ ติดผมอุ้ยถ่ายรูปด้วยแล้วนะถอดแว่นก่อนมันจะว่าแก่
แต่ปุ่นในโทรศัพท์เลย
ใส่เยอะไหม
นี่แม่
แล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่ค่ะ
ไม่กินได้ดูด้วยบอก อืม
เอามาให้ชิมค่ะ
อร่อย อืม หวาน กลมกล่อมแต่ว่า มีขมนิดนึง มันขมมันขมกับ ส้มโอหรือเปล่า น่าจะขมกับโอ โอเคใช้ได้ ตีตรงที่ขมนิดไปนิดนึง กินนะ โอเคอร่อยอยู่นะคะ อันนี้ล่ะ อันนี้ไปถือถือว่าหวานแล้วเพราะว่าคุณไม่กินหวาน อันนี้หวานขนาดไหน ใส่น้ำตาลเยอะไหม
อันนี้เยอะอยู่ค่ะ
อืม อันนี้ไม่ขมนะ อันนี้ไม่ขม แต่หวาน อันนี้หวานน้อยแต่พอ